ค่ะเพราะว่า อ่าพอดีเมื่อคืนวันที่แปดน่ะ <laughs> คุณแม่ก็ฝันคล้ายๆกับวันเอ่อที่ได้สามศูนย์มานะคะลูก
ค่ะ
ทีนี้ทีนี้เมื่อวันที่แปดนี้ ก็ที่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 แม่มั่นใจมันก็ไม่ได้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันก็ถ้าใกล้ๆสว่างนี่ส่วนมาก แม่จะได้เลขช่วงนั้น
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
วันอ่าค่ะ อ่า ก็มันเหมือนได้ยินกล้องมาในหูอะนะคะลูกได้ยินประมาณว่าสองเจ็ดเก้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอสองเจ็ดเก้าพอสักพักหนึ่งมันเหมือนได้ยินสองเจ็ดหนึ่งคือประมาณนี้แต่ว่ามันพอพอเวลาเราตื่นอ่ะ มันก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ก็เลยรีบมาจดนะคะ ก็ที่ลูกทักแม่มาว่า
ค่ะ
อ่า แม่ฝันหรือยังคะนั่นน่ะ ที่แม่บอกว่าเดี๋ยวถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว แม่ก็จะบอก
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ คุณแม่ค่ะ
แต่ทีนี้คือค่ะ แต่ทีนี้อ่าอ่า แม่พูดต่อได้เล่าต่อได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คุณแม่เล่าเลยค่ะ
อ่าทีนี้ อ๋อทีนี้มันเมื่อคืนนี้น่าจะชัดมากๆเมื่อคืนนี้ ก็ประมาณเดียวกันเลยตีสี่กว่าๆอ่า
ค่ะ
มาเหมือนเดิมเลยค่ะ
อืม
สี่ห้าแปดแต่ตัวเลขมันไม่เหมือนเดิมอะนะคะ
อ๋อสี่
สี่ ห้าสี่ห้าแปดก็มันได้ยินอยู่อย่างนั้นเนี่ยสลับไปสลับมาจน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 แม่ตื่นใช่ไหมคะพอตื่น แม่ก็เข้าห้องน้ำทีนี้มันมันยังง่วงๆอยู่ แม่ก็นอนต่อ พอนอนต่อเลขนี้มันก็ดังมาอีกจนจนเมื่อเช้านี้แม่ป่าจะลุกจากที่นอนได้ก็เกือบหกโมงเช้านะคะ
ค่ะ
พอดี
อืม
<laughs> ก็นี่แหละค่ะ แม่ก็เลยเออเล่าให้ลูกพลฟังดีไหมแต่แม่ขอบอกนิดหนึ่งนะคะลูกว่า
ค่ะ ค่ะ
ก็ความฝันนะเนาะถ้ามันเข้าก็ดี ถ้าไม่เข้า ก็อย่าว่าแม่กันนะคะ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ คุณแม่ค่ะมันเป็นแนวทางเนาะแต่ทีนี้ลูกอยากให้คุณแม่เล่าให้ฟังตอนที่ว่าแม่ส่งมาให้ลูกวันที่ยี่สิบหกนะคะ ที่ว่าให้มาสามศูนย์แปดแล้วก็ แล้วก็สามศูนย์นะคะแม่ค่ะ จะฝันคล้ายๆกันไหมคะ พอดีมีทีมงานยังไม่ได้ฟังรายละเอียดจากคุณแม่ก็เลยอยากจะขอฟังคุณแม่อีกสักนิดนึงค่ะ คุณแม่ค่ะ
เหมือนกันเลยลูก
ตอนตอน
เหมือนกันเลย ตั้งแต่ตั้งแต่เจ็ดเก้ามาหรือถ้าไอ้ตัวไอ้ตอนเจ็ดเก้าเนี่ย มันจะเห็นเป็นตัวเลขอย่างเดียว แต่ไอ้ตอนสามศูนย์นี่เขาบอกเลยว่าหวยจะออกสามศูนย์นะสามศูนย์ศูนย์สามอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
อ่า ก็ เหมือนกันเลยคล้ายกันเลยค่ะลูกคล้ายกันเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแต่ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะให้ให้คุณแม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์หรือคุณแม่ก็ไม่สามารถจะทำได้เพราะมันเป็นความฝันนะคะลูก
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเหมือนกันเลยค่ะกับสามศูนย์เนี่ย
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่อ่าที่ลูกพรถามว่าแล้วอ่าเอาแปดมาจากไหนอ่ะแม่ก็เอามาจากที่แม่คำนวณได้ใช่ไหมคะลูกว่าเออเลขเลขแปดเอามาจากหลักหน่วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และทีนี้ไอ้ที่แม่ตัดให้ศูนย์สามสามศูนย์ก็เอามาตามความฝันนั่นแหละสามศูนย์แล้วก็ศูนย์แปดใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และแปดห้าก็ที่ที่แม่คำนวณได้แปดกับห้างวดที่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วส่วนแปดสามแม่ก็เอาอ่าสามตัวที่ที่ให้ไปสามศูนย์แปดนะมามาจับเอาจนครบมาค่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะที่นี่
ก็
ค่ะ
ค่ะลูกพูดเลยค่ะ
ค่ะ คุณแม่คะทีนี้ถ้าถ้าเป็นงวดนี้ตัวที่มั่นใจนี่ก็จะเป็นสี่ห้าแปดใช่ไหมคะคุณแม่
ค่ะมั่นใจค่ะ
มั่นใจสี่
อ่ามันเพราะว่าลูกแต่มั่นใจมันมันคิดว่ามั่นใจมากค่ะเพราะว่าอ่าก็ประมาณช่วงเวลามันก็มันก็โอเคอยู่แล้วเพราะว่าถ้าถ้าคุณแม่ฝันช่วงนี้ส่วนมากมักจะไม่มันถ้าพลาดก็นิดหน่อยแต้มสองแต้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ครั้งนี้พอพอคุณแม่ฝันตื่นขึ้นมามันก็ยังจำได้อยู่ไม่ต้องจดเลยไปเข้าห้องน้ำก็มานอนต่อก็หลับไปอีกหลับหลับตื่นตื่นก็เหมือนเดิมอีกอ่าสี่ห้าแปดสี่ประมาณเนี้ยมันอยู่ในหูเลยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เหมือนสามศูนย์นะคะ
ค่ะ
แต่สามศูนย์ได้ยินคนพูดว่าหวยจะออกสามศูนย์แต่อันนี้มันอยู่ในหูเลยก้องมาเลยอะ
อ๋อค่ะ
เหมือนกับเรานอนแล้วได้ยินนะคะ
ค่ะ ค่ะ ถ้า
อ่าคุณแม่ก็
ถ้า ถ้าสามตัวนี้มันก็จะเป็นบนเนาะคะคุณแม่ แล้วมีมีชอบสองตัวอีกไหมคะคุณแม่คะ
อ่าอ่าถ้าถ้าถามว่าสองตัวใช่ไหมลูก
ค่ะ
แม่ก็ไม่ทราบว่าจะเอาสามตัวนี้มาตัดดีไหมหรือว่า
อืม
อ่าถ้าถ้าเพราะว่ายังอ่าที่งวดที่ที่ให้ไปหกสี่ใช่ไหมคะเลขคำนวณ
ค่ะเลขล่างใช่ไหมคะคุณแม่
คุณแม่ อ่าคุณแม่ยังอ่ามันติดใจอยู่ที่อ่าตัวตัวตัวคุณแม่เองอะนะติดใจอยู่ที่เก้าสี่
ค่ะ
ทีนี้เก้ากับหกมันก็ตัวเดียวกัน
ค่ะ
นะคะก็ก็เลยคิดว่า เก้าสี่ก็ถ้าว่าจะพูดคำว่าเป็นตัวรองก็น่าจะได้นะคะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าคุณแม่ซื้อซื้อเก้าสี่ด้วยเพราะคุณแม่ซื้อลอตเตอรี่เก้าสี่ไว้เพราะว่ามันก็มันมันมันคือชอบส่วนตัวนะคะไอ้เก้าสี่เนี่ย
ล่าง สี่หก ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว
แม่ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วหกสี่อะไรนี่คุณแม่ก็ซื้อไว้แล้วนะคะ
หก หกสี่กับเก้าสี่รองเนาะแม่เนาะ
แต่ ค่ะหกหกสี่นี่คือตัวที่คุณแม่ได้ล่าง
ค่ะตัว ค่ะตัวเด่นเลยเนาะ
บนล่างนะคะอ่าค่ะตัวเด่น
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเก้าสี่นี่ก็มันก็ชอบพอๆกันนะถ้าพูดในส่วนตัวที่ชอบอ่ะแต่ถ้าถ้าถ้าคุณแม่รักตัวไหนคุณแม่ก็จะซื้อตัวนั้นนะคะ
ค่ะแต่คุณแม
ก็ก็เลย
่ คุณแม่รักหกสี่
หกหกสี่นี่อ๋อหกหกสี่นี่คือตัวที่เราคำนวณได้
มากกว่า ตัวที่คำนวณได้
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าค่ะส่วนเก้าสี่นี่ตัวที่รักค่ะ
ตัวที่รักคือเก้าสี่เนาะ
อ่า
ค่ะมันก็
ค่ะเก้า
ค่ะคุณแม่ขามันก็เท่ากับ
แต่เก้าสี่นี่ตัว ตัว
เลขเลขตัวเดียวกันนั่นแหละเนาะคุณแม่เนาะแค่กลับหัวกลับหาง
ค่ะค่ะใช่ใช่ก็มันก็เกี่ยวกับพ่ออีกนั่นแหละไอ้ตัวเก้าสี่อะไรเนี่ยหมายถึงพ่อเขาฝันว่าเขาขับรถไปบ้านเขาที่กระบี่แล้วเขาก็ไปจริงๆทีนี้ทะเบียนรถแม่มันสี่เก้าสามอะค่ะ
ค่ะ อ๋อสี่เก้าสามโอ้ถ้างั้นมันก็จะถ้างั้นก็เขียนลงอีกตัวหนึ่งก็ได้นะแม่เนาะสี่เก้าสามเนาะแม่เนาะ
แต่ แล้วแล้วแล้วแต่ลูกอ่ะเป็นทะเบียนเต็มๆนี่แปดสี่เก้าสามก็มันมาตรงกับที่แม่ฝันเมื่อเช้านี้อีกก็มันก็เลยรู้สึกว่ามันก็ชอบมากๆเลยค่ะเพราะทะเบียนรถเต็มๆนี่แปดสี่เก้าสาม
อืม ค่ะ
อ่าค่ะก็เลยเลย
อืม อืม
แล้วแต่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 ที่คุณแม่ชอบสี่เก้าเก้าสี่เป็นเป็นอืมคือคือชอบชอบที่สุดนะว่าอย่างนั้นงวดนี้นะคะ
ค่ะ
คือชอบอยู่ในใจแล้วก็คือเก้าสี่สี่เก้านี่แหละค่ะ
ค่ะ
แต่สี่เก้าสามนี่คุณแม่ก็ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วเพราะมันเป็นทะเบียนรถแล้วก็อยู่ๆก็ฝันเห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่พ่อเขาฝันนะไม่ใช่แม่เขาฝันว่าเขาขับรถไปหาญาติที่กระบี่
ค่ะ
อ่ะเพราะว่าพ่อเขาบ้านอยู่กระบี่แล้วเขาก็ไปจริงๆเพิ่งกลับมาเมื่อวานนี้
ค่ะ
เขาก็ไปมาจริงๆก็เลยก็เลยละก็เลยครั้งงวดนี้รักมากสุดก็คือสี่เก้าสามเก้าสี่อะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แต่หกหกสี่นี่คือที่ที่แม่คำนวณได้นะคะก็เลยเห็นเลขมันกลับหัวกลับหางกันคุณแม่ก็เลย
ค่ะ
น่าจะสนน่าสนใจแล้วก็ไอ้สี่ห้าแปดนี้ ก็เมื่อเช้านี้เองสดๆร้อนๆ
ค่ะคุณแม่อืม ขอให้มาเนาะแม่เนาะขอให้มาเหมือนงวดสามศูนย์แปดเนาะแม่เนาะ
<laughs> ก็ ค่ะคุณแม่ก็อยากให้เป็นเช่นนั้นเพราะว่าถ้าใครมาดูคลิปแม่แล้วไม่ได้แม่ก็รู้สึกว่ามันมันรู้สึกผิดหรือรู้สึกไม่ค่อยดีอะค่ะ
อ๋อ
เพราะ
ค่ะค่ะคุณ
เอ่อนะคะทีนี้ ทีนี้อย่างที่ลูกพรบอกว่าเออ ไอเรื่องความฝันนี้เราก็ไม่รู้ว่าว่ามันเลขมันจะออกอะไรจริงไหมคะลูก
ค่ะคุณแม่คะ
ใช่ไหมนะ
ก็คือเราแบ่งปันแนวทางฝากนะคะคุณแม่คุณแม่ไม่ต้องไม่ต้องไปไอ้นั่นตรงนั้นนะคะอยากให้คุณแม่สบายใจได้ค่ะเพราะว่าทางแอดมินก็เห็น
เครียด
คุณแม่ฝันดีฝันแม่นนะคะก็อยากแบ่งปันค่ะคุณแม่ถ้ามันผิดพลาดอะไรก็ไม่ว่ากันค่ะคุณแม่ค่ะเป็นเรื่องธรรมดา
อ่า อ่าไม่ว่ากันนะคะเพราะว่าเพราะว่ามันแล้ว
ค่ะ
คุณแม่จะฝันแบบนี้บ่อยมาก
อืม
เอาเป็นว่าปีที่แล้วทั้งปีจนปีนี้ คุณแม่ก็ฝันอยู่อย่างนี้ค่ะบางครั้งก็งวดสองงวดจะฝันสักครั้งบางครั้ง หนึ่งงวดจะฝันตั้งสองสามครั้งอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะแต่จะฝันซ้ำๆเหมือนจะให้มาให้โชคเนาะแม่เนาะ
ก็ขอให้เป็นเช่นนั้นคุณแม่ก็คิดอย่างนั้นนี่ถ้าลูกพรไม่ย้ำมาคุณแม่ไม่กล้าบอกหรอก
ค่ะ
เพราะว่ามาคิดว่าถ้าสมมุติว่ามันโอเคมันก็ดีไป ถ้าไม่โอเค
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะแม่ไม่เป็นไรค่ะแบ่งปันค่ะ
ไม่เป็นไรเนาะอย่าว่ากันนะคะอย่าว่ากันนะลูกนะ
ค่ะไม่ว่าค่ะแม่ ค่ะไม่ว่าค่ะคุณแม่พรต้องขอบคุณคุณแม่ที่แบ่งปันที่เผื่อ เอฟ ซี มีโชคมีหมานอะไรเงี้ยเผื่อ เอฟ ซี ถูกก็ดีไปถ้าไม่ถูกเขาก็ไม่ว่าหรอกค่ะแม่เพราะว่ามัน มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาค่ะคุณแม่ค่ะเพราะว่ามันหลายๆท่านหลายๆอาจารย์ท่านก็เหมือนกันค่ะแม่
ค่ะขนาดคุณแม่ก็ดูลูกพรแทบทุกคลิปอ่ะถ้าว่าไม่พลาดนะนะคุณแม่ยังมองเลยเอออาจารย์ดังๆเขาก็ยังพลาด
ค่ะ
แล้วเราอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราเป็นคนธรรมดาแท้ๆแต่นี่แหละไอ้เลขนี่มันเป็นเลขแค่สามตัวเนี่ยค่ะลูกพร
ค่ะ ค่ะ
แต่ไอ้สองเจ็ดเก้านี่ คุณแม่ก็ไม่ทิ้งนะคุณแม่ก็จะเอาติดไว้เพราะว่าแต่ว่าไอ้คุณแม่มั่นใจสุดๆก็เมื่อเช้านี้คือสี่
ค่ะ
ห้าแปดนี่แหละค่ะ
ค่ะคุณแม่ค่ะ
ไอ้สองสองเจ็ดเก้ากับสองเจ็ดหนึ่งนี่คุณแม่ก็ไม่น่าจะไม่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 ปล่อยอะค่ะสำหรับตัวคุณแม่นะคะ เพราะว่าสามศูนย์ก็เหมือนกันสภาพเดียวกันเลยมาแบบเดียวกันเลย
ค่ะคุณแม่คะพรก็จะหยิบลอตเตอรี่ไว้อย่างละใบสองใบอยู่หรอกเนาะแม่เนาะเผื่อเผื่อเรามีโชคเนาะแม่อันนี้มันเป็นบุญภาวาสนาเราถ้าเรามีดวงสมพงษ์กันน่าจะได้เนาะแม่เนาะ
นะขอ โอ้ขอให้ลูกได้นะเอ่อแม่เห็นลูกไปแต่ละคลิปเนี่ยบางครั้งอ่ะโอ้โหมันบุกบุกป่าฝ่าดงโอ้โห พูดง่ายๆว่าโอ้โหน่าสงสารแอดทุกคนน่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะแม่
แอดมินทุกคนที่ที่สรรหานะคะ
ค่ะ
ก็มีอะไรอะบุญบุญพารวย
ค่ะแล้วก็จะมีวันนี้ก็จะมีคำพาพาโชคคองพารวยพิมพารวยค่ะแม่แล้วก็สุพารวย
อ่า ค่ะ อ่าสุสุพารวยอีก
พิมพาโชคค่ะแม่ ค่ะ
อ่าสุภาโชคนะคะ
ค่ะ
สุสุภาโชคนี่ผู้หญิงผู้ชายคะ
สุภา สุภารวยแม่สุภารวยนี่ลูกสาวค่ะแม่ลูกสาว
อ่ะ อ๋อลูกสาวของใครคะ
ของพรค่ะแม่ของพร
อ๋อเหรอชื่อเหมือนแม่เลยไงแม่
ค่ะ ค่ะแล้วก็พิมพ์พิมพ์พาโชคแล้วก็คองพาโชค
ของพารวย
แล้วก็โอ้คองพารวยเอาผิดอีกแล้ว
อ๋อ น่ะคุณแม่เห็นไปทั้งทีมนะคุณแม่ก็ได้ดูโอ้โหกว่าเขาจะได้ตัวเลขมันเนาะเรื่องข้ามโฆษณานี่แม่จะไม่ข้ามเลยแม่จะทัก บุญบุญพาโชคแม่สุภาโชคไม่ค่อยเห็น
ค่ะ ค่ะสุ
เห็นแต่พรพารวยแล้วก็ที่แล้วก็บุญพารวยแล้วก็ที่ที่ลูกบอกมาเนี่ยถ้าลูกถ้าแม่เห็นคนไหนนะอ่าคลิปไหนนะแม่จะปล่อยหมดเลยทั้งโฆษณาทั้งอะไร
ฮะ
ทั้งไลน์ทั้งแชร์แม่ทำหมดเลย
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากมากค่ะแม่ยังไงก็ฝากน้องใหม่ด้วยได้แม่ก็จะมี แนะนำตัวหน่อยลูก
คลองพารวยค่ะ
พิมพาโชคค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สุภารวย
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
ค่
ค่ะแม่
ค่ะ
ะ
โอ้สวัสดีค่ะลูก
คำพา อ่าคำคำพาพาโชคนะแม่นะคำพาพาโชคครับ
เออน่ารักมากเลย โอ้คำพาพาโชคนี่ใช่อ่าใช่ที่ของแม่ครูแม่ครูใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่
ครับครับ
แม่ครูปูดำใช่ไหมคะก็ตามดูอยู่อะค่ะ
ครับผมใช่
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้
แม่ครูก็อยู่ด้วยกันนี่ค่ะแม่
โอ้น่ารักมากเลยไปอ่าทักแม่ครูไปแล้วนะแม่แม่ชอบอ่ะแม่ครูเขาพูดเพราะเขาให้เขาให้หลักการดีเขาอธิบายดี
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้แม่ก็อยากจะอ่าเป็นอ่า เอฟ ซี อ่ะแต่แม่ทักไปแล้วนะ
นะ
อ่าเด้งมาแล้วนะคะแต่ว่าเราไม่ทางนู้นเขาไม่อ่านนะคะ
อ๋อค่ะเดี๋ยวบอกแม่ครู อ่ะค่ะแม่ค่ะเดี๋ยวคุยกับแม่ครูนะเดี๋ยวแอดขอขอขอบคุณแม่คุณแม่ก่อนค่ะแล้วให้คุณแม่คุยกับแม่ครูต่อนะคะแม่ค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะลูก
ขอบ ขอบคุณค่ะแม่ค่ะเดี๋ยวแม่อย่าเพิ่งวางเด้อค่ะคุยกับ
ราคาไม่วางค่ะ
ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะแคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อค่ะเด้อสำหรับเลขคุณแม่เพิ่นเนาะค่ะเพิ่นก็ได้แบ่งปันเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะถือผิดบ่ว่ากันเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะแคปหน้าจอสำหรับเลขคุณแม่ก็สิเน้นไปตัวที่วงกลมไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะแต่ถ้าเทิงๆสองเจ็ดเก้า สองเจ็ดหนึ่งพี่น้องมักก็ค่อยหยิบจับเนาะค่ะถ้าบ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะแนวทางดีๆเด็ดๆก็อยากฝากอยากต้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะซึ่งคุณแม่เพิ่นก็เป็น คนที่ฝันดีฝันแม่นยำเนาะค่ะพี่น้องแอดก็เลยนำมาฝากมาตอนพี่น้องเด้อค่ะค่ะจังไดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ให้มีแต่คำว่าเฮ่งเฮ่งรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านที่เขามาเห็นมาชมเนาะค่ะขอให้มีแต่คำว่ารวยๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ